แล้วด้วยเหรอ
ใช่ตัวลำ
กูไอ้บอยไอ้ไปสามคน
ทำไม M5
เออก็ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยไงถูกไหมเอาก็ไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษสักหน่อยก็ได้หรือเปล่า แบบเอ้ยโทษครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบแล้ว
พี่เกตมีเรื่องพี่เกตมีเรื่องอีกแล้ว
ทำไมอะมีอะไรน้อง
มีคนไปแทงโดนสภาใครไปแทงโดนสภาน่ะไม่ขอโทษเขาเขาเดือดเล่าหลุยหลุยเลขอะไรจะให้แคบ
ฮัลโหลพี่โกเลขอะไรอะเก็บตังค์ด่วนเลยเมื่อวาน
มีแทงมีแทง
โหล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 ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยโหลโหล โหลโหลฟิกเลขอะไรจะให้แคบ
ทำไมมา
ฟิกเลขอะไรพี่จะให้แคบ
แล้วโหลมาทำไมได้ประเทศออกไปเด็
อ๋อ
สวยแล้วมีแทง
โอ้โห
โหลโหลฟิกเลขอะไรโกใจให้แคบ
พี่โกเลขอะไรจะให้แคบ
ถ้าให้แคบไม่พอกูจำได้เลยมันต่อยด้วยนะมันต่อยอยู่หน้าบ้านล้อหลอกอะชุบขึ้นมา
เป็นไรทีแล้ว
ไม่คือภาพไม่ตรงหรือเปล่าเว้ย
ก็เฮียแหละ
ตัวมันล้ำขนาดนั้นได้เหรอ
ใช่ตัวลำ
กูจำได้เลย M5 คันเดียวอ่ะ200 ล้านอ่ะเอาขึ้น M5 ไปอ่ะกูไอ้บอยไอ้ไปสามคน
ทำไม M5 นี่คือมันถึงรถอะไรอ่ะ
ไอ้รถ M5 ไงไฟสุดท้ายที่พี่ยำอาวุธอ่ะเออยำอาวุธ4 คนอ่ะที่เอาขึ้นไปอ่ะ
โดนใครบ้างวะโดนน่าจะมี
มาเชอ่ะอันนึงอ่ะกูจำได้แล้วก็ปืน
พี่เล
เออนั่นแหละกูเอาขึ้นไป4 ศพวันนั้น
ตายหมดนะ
อ๋อนี่ไงพี่เบลโดนยำอาวุธป่ะพี่เบลอ่ะ ไปไหนวะพี่เบลอ่ะ มาไอมี
ไอเบลก็โดนไอเบลมีดหายกูจำได้
พี่เบลมีดหายแล้วก็มี
โอ้ใครมาถามพวกมึงวะเดี๋ยวมากูเดี๋ยวกูกลับไปกูขอสัญญากู
แต่ผมโดนย้ำแต่ไม่หายวะ
ไม่แต่
กูก็โดนนะก็ไม่หายเหมือนกัน
มาเดี๋ยวกูแก้ให้ใครทำพวกมึงงั้นดิกูแก้
โกแดงโกแดง
ฮะ
อย่าอาวุธที่นู่นหายอ่ะหมดตัวไม้มีดปืน
ได้
มาจากแก๊งอะไรวะน่ะ
อันนี้มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
หมีเมา
หมีเมาอ๋อไอหมีเมามันเคยอยู่บีซีใช่ไหมพวกบีซีกากสุดเลยใช่ไหม
โอ้โห
พี่ติมอยู่เบลบนไหมพี่
ไม่มีกาก
อ๋อโอเค
มาจากบีซี
สงสัยมึงเกิดไม่ทันล็อกกี้มาลีนมั้ง
มีใครอยู่เบลบน
โอ้โหล็อกกี้มาลีนตำนานเลย
ไม่ได้เล่นด้วยหรือเปล่า
คำนี้แรงนะคำนี้แรง
เอาก็จริงอ่ะเมื่อวานมีนามสกุลมาลีนจริงอะน้องบอกก่อน
จำได้
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
แล้ว
พูดไปเดี๋ยวมันจะยาวใช่ปะ
ใช่พูดไปอย่ามันเหลายาว
พูดไปเดี๋ยวแผลในอดีตฝังลึก
ครับตลกจะ
เล่าขึ้นมาเป็นเรื่องนี้
อะไร
ฮัลโหลแล้ว
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยหรือเปล่าครับ
คืออะไร
พี่ผมถาม
เมื่อกี้มีไดมอนด์เฮดแทงผม
ไม่เมื่อกี้เขาจะแทงหนูแล้วมันทะลุไปหาลุง
เออก็ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยไงถูกไหม
ไม่ก็มันทะลุไปมันคือข้อผิดพลาดมันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจไง
เอาก็ไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษสักหน่อยก็ได้หรือเปล่าแบบเอ้ยโทษครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบแล้ว แต่นี้ก็คือแทงเสร็จปุ๊บก็คือไปเลย
โอเคหนูขอโทษแทนเขา
แล้วหนูจะไปเล่นกับเขาทำไม
คนไหนน้องคนไหนคนน้องคนไหนสภา
ไม่รู้คือเมื่อกี้คือ
เหรอ
เกิดไม่ทันล็อกกี้มาลี
ไม่ใครอยู่เบลบนไหม
ไม่คือเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยหรือเปล่า
คำนี้แรงนะคำนี้แรงนะ
เอาก็จริงอ่ะเมื่อวานมีนามสกุลมาลีนจริงอะน้อง
จริงจริงจำได้จำได้
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
แล้ว
พูดไปเดี๋ยวมันจะยาวใช่ปะ
ครับอยู่เบลบน
ไปมันเหลายาว
พูดไปเดี๋ยวแผลในอดีต
ไงครับตกลงจะมี
เล่าขึ้นมาเป็นเรื่องนี้
อะไรครับสภามีอะไรครับ
แล้ว
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยหรือเปล่าครับ
ตาย
คืออะไรนะครับมีอะไรนะครับ
เมื่อกี้มีไดมอนด์เฮดแทงผม
ไม่เมื่อกี้เขาจะแทงหนูแล้วมันทะลุไปหาลุง
เออก็ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยไงถูกไหม
ไม่ก็มันทะลุไปมันคือข้อผิดพลาดมันไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจไง
เอาก็ไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษสักหน่อยก็ได้หรือเปล่าแบบเอ้ยโทษครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบแล้ว แต่นี้ก็คือแทงเสร็จปุ๊บก็คือไปเลย
โอเคหนูขอโทษแทนเขา
แล้วหนูจะไปเล่นกับเขาทำไม
เอ้า
คนไหนน้องคนไหนคนน้องคนไหนสภา
ไม่รู้คือเมื่อกี้คือเขาเล่นกันถูกไหมครับแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าจะเล่นกัน แต่คือผมก็ไม่ได้เล่นด้วยไง
อ๋อโอเคงั้นผมขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนไหน ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ
ครับครับครับ
น่าจะไม่ได้ตั้งใจน่าจะแบบทะลุไปขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
เมื่อกี้มันทะลุแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับก็
นี่
ก็ไม่ได้เล่นด้วย
มึงไปแทงเขาไม่ใช่มึงก็ขอโทษเขาไปดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับโทษทีครับสภาขอโทษทีครับ
ขอโทษครับภาพผมไม่โดนนะขอโทษครับ
มึงแทงเขาไปก็ขอโทษเขาไปดิ
อะไรปะ
นอนด้วยกันไหม
โอ้ไม่พี่เกตมีเรื่องพี่เกตมีเรื่องอีกแล้ว
พลาด
พี่เกตพี่มีเรื่องอีกแล้วสภาหัวร้อนพี่
ทำไมอะมีอะไรน้อง
มีคนไปแทงโดนสภาใครไปแทงโดนสภาน่ะ ไม่ขอโทษเขาเขาเดือดเล่า
จริงอ่ะ
สภาผู้ชายเหรอ
สภาผู้ชายเดือด
ไอ้ซันเดย์อ่ะใช่ปะ
แต่สภาผู้หญิงเขาบอกเขาเล่นกับหนูเขาขอโทษแทนด้วยสภาบอกว่าไปเล่นกับเขาทำไม
เออ
มีใครขายข้าวไหมพี่
บอกให้โดนนะใครไปเมะเขาอ่ะ
จริงอ่ะ
เขาเสียงตึงมากเลยนะพี่เก
ตึงเลยเมื่อกี้เขาบอกผมไม่ได้เล่นด้วยครับ
ไปทีมโดนสภาวะโดน
เขาบอกว่า
วันนี้แต่เรื่องว่ะพี่
สวยนะซีพีเล็กครับพี่
จริงนะเขาแบบเสียงตึงเลยแล้วใครแทงใครแทง
ไม่รู้ผมไม่รู้
ซันเดย์ซันเดย์พี่
ผมไม่รู้เขาเดือดแล้วน่ะ
ไอ้ซันเดย์แทงเขาแล้วก็ไปยืนฟังเขาก็ไม่ขอโทษเขา
ไอ้ซันเดย์
ชิบหายเลย
ซันเดย์อยู่ไหนเนี่ย
นี่
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่หัวทองอยู่นี่
เอาแล้วมึงมาแทงเขามึงไม่ขอโทษอ่ะ
ภาพผมมันคนละโยชน์เลยพี่
อะไร
คือแป๊บนึงนะพี่เซ็ตของอยู่นี่ตอน
คือมึงไม่ได้แทงเขา
ไม่ภาพผมอะมันเห็นไม่โดนแต่เขาบอกว่าผมแทงแล้วขอโทษเขา
โดนด่านะ
มันอีโมเลยไม่เหรออีโมตายเลยป่ะหรือไง
ไม่ได้อีโมพี่อีโมอันนั้น ไม่ใช่ผม
ไม่บอกอีโมเลยภาพกูอะภาพกูเห็นมึงอีโมแบบทะลุไกลๆอ่ะอีโมไกลๆอ่ะ
ไอโมไกล
ใช่เหรอ
มึงไปแทงผู้หญิงอ่ะแต่ว่ามึงไปโดนอีโมเขาอ่ะ
ผมมาแทงยาวใส่ลูกพี่ไรแล้วผมก็เดิน
นั่นแหละแทงมึงแทงยาวเสร็จปุ๊บมันเป็นภาพมึงอีโมแล้วเขาก็ตาย
ภาพมันไม่ตรงหรอภาพแล้วอะไรมึงก็ไปขอโทษเขาดิ
ขอโทษไปแล้วพี่เมื่อกี้
อ๋อขอโทษไปแล้วเหรอ แล้วจบยังเขาว่าไง
ไม่ใช่มาขายของก่อนกูจะ
ไม่รู้เลยเขา
จบแล้วไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจบ
ไม่เล่นด้วยนะเขาไม่เล่นด้วยนะ
เขาบอกเขาไม่เล่นด้วยเขาตึงจัดอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่
ไม่แล้วมึงขอโทษไปยังมึงขอโทษไปยัง
ขอโทษไปแล้วพี่ก่อนออกมา
ไม่ปกติ
แล้วเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
เรื่อง มันไม่อะไรไงแต่เซตเนี้ยเหมือนไอ้คนนั้นน่าจะ
ไม่เขาว่าไงเขาว่าไง
เขาบอกไม่เป็นไรพี่เขาแค่งงเพราะว่า
อ๋อ
เขาก็งงว่าทำไมผมไม่ขอโทษ
จบแล้วแค่นั้นก็จบขอโทษก็ที่หลังก็ขอโทษแค่นั้นเอง
ภาพผมมันไม่เห็นเนี่ยพี่
จังหวัดเด้อ
มันเถอะมันเถอะเข้าหลังมึงนี่สองเลย
ใช่มิแล้วค่อยขอโทษ
เออเข้าหลังมึงนี่สองเลย
เลข60
สภาไม่เดือด
เหี้ยคอมบาดจะวุ้นเลยเนี่ย
โดนยังไงก็โดน